ปีนึงไม่หยุดนะ
เห็นหรือยังฮะ เห็นหัวใจของธุรกิจนี้หรือยัง แล้วจะลังเลทำไมครับ ชวนตะกร้าที่คุณอยู่ครับ คุณอยู่ตะกร้าไหนชวนดาวไลน์ตะกร้า ถ้าคุณอยู่ตะกร้า10บอกเขาว่า10มันดียังไง อย่าไปปิดตะกร้าเล็กๆนะครับ เหมือนคุณจะฆ่าเขานั่นแหละครับ
ใช่
หลายๆคนไปคิดแทน downline เอาแค่นี้ก่อนตะกร้า3ไปดูถูกเขา
หนึ่งก็พอ500 เอง
เนี่ยท่านผออย่าไปดูถูกท่านนะ ท่านจะลงตะกร้า10
ใช่ สามท่านเลยค่ะ สามท่าน
เนี่ยทั้งสามท่านนี่จะลงตะกร้า10ผมถามใครเป็น upline ครับ
ใครเป็นนักลายยกหน่อย นนด้วยคุณนนด้วย
เห็นไหมครับ
อาจารย์พัชระด้วย
เดี๋ยวนะ ลองเขียนเล่นๆดูไหมตะกร้า10 เนี่ย
เอาไล่ก่อน ไล่ก่อนค่ะไล่ ไล่ก่อน โอ้ย
ชวนคนหนึ่งคนขึ้นตะกร้า10ได้600,000ถ้าคนหนึ่งมาอยู่ตรงนี้คนนี้ได้600,000ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนที่สามมาอยู่ตรงนี้ คนนี้ได้600,000คนนี้ลงคนนี้ได้600,000คนนี้ก็ได้600,000ใช่ไหมครับ
นะ
สามคนนี้ได้ 600,000หมดเลยเพราะชวนคนง่ายไหมทีนี้
นั่งค่ะ
ชวนคนเดียวได้มาครึ่งล้าน เอาแบบนี้เลยป้า
บ้า โอ้ย
เนี่ย พี่เสือได้600,000เพราะคนนี้ อัพตะกร้า1 ถึง 10
เสือ
คนนี้ก็ได้600,000เพราะคนนี้ขึ้นตะกร้า10แล้วผมถามว่าถ้าเกิดให้คนเหล่านี้ไปชวนคนให้คนนี้คนนี้จะทำไหมอยู่เนี่ยโอ้ได้คนละ600,000 600,000ชวนได้คนเดียวได้600,000ครับ คนสองคนได้ล้านกว่าเป็น diamond เลย ไม่ใช่ไปชวนอยู่ตะกร้า5ชวนมา20คนยังไม่ไปไหนยังเป็น emerald อยู่เลย
ไม่ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ
เพราะไม่ใช่ห้างเดียวนะ เพราะเขาจะซื้อห้าบอกจะพึ่งเลยเพราะตัวเองอยู่ตะกร้าสามเอาสามก็พอ ใครวะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ